สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการชี้ทางรวยกับผมกายพลินครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับความเป็นมาตรฐานของอาชีพเครือข่ายขายตรง ต้องมีองค์ประกอบและส่วนผสมอย่างไรบ้างนะครับ ดรสมชายหัตถชลีละหานะครับ ซึ่งเป็นประธานกรรมการบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดนะครับ แล้วก็เป็นเลขาธิการสมาคมพัฒนาการขายตรงไทยครับ จะมาเฉลยทุกแง่ทุกมุม วันนี้มีคำตอบแน่นอนครับ สวัสดีครับ ดรสมชายครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ปัจจุบันนี้สมาคมพัฒนาการขายตรงไทยเนี่ยจัดหลักสูตรมาตรฐานอาชีพขายตรงใช่ไหม
ครับ
เนื้อหาเนื้องานในหลักสูตรนี่เป็นไงบ้างฮะ
คือต้องต้องพูดถึงความตั้งใจก่อนนะครับว่า
อ่าครับ
โดยความตั้งใจแล้วก็เป็นวัตถุประสงค์ของสมาคมนั้นเนี่ย
อ่า
ก็คือเราอยากให้ทุกคนที่เข้ามาร่วมในสมาคมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการก็ดีผู้จำหน่ายอิสระก็ดีที่เข้ามามีกิจกรรมร่วมเนี่ยนะฮะ
ครับ
ได้ตระหนักถึงสิ่งที่จะสร้างสรรค์จะลงซึ่งความมีระบบระเบียบ
อืม
มีจรรยาบรรณแล้วก็มีวินัยในการทำธุรกิจร่วมกันนะครับ
ครับ
ก็คือว่าทำให้ทุกคนเนี่ยมีการพัฒนาไปสู่ความว่ามาตรฐานมาตรฐานที่ดีในโลกนี้ก็คือว่าอะไรที่ควรจะทำและอะไรที่ไม่ควรทำ
ฮะ
พอเรานึกถึงปัญหาของขายตรงเนี่ยคือต้องเข้าใจว่าเวลาเราทำอะไรก็แต่เนี่ยทุกอย่างในโลกนี้ต้องนึกถึงสิ่งที่มันเป็นปัญหาก่อนอะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากพัฒนาก็แสดงว่ามันมีปัญหาถูกไหมครับ
ครับ
ให้ที่ปัญหาของขายตรงเนี่ยมันก็เกิดจากการที่ผู้คนในอดีตที่ผ่านมาทุกคนพอพูดถึงขายตรงก็ร้องยี้เลย
อืม
บอกว่าขายตรงไม่น่าเชื่อถือเหตุผลก็เพราะว่ามีการไปบอกต่อขายตรงข้อดีจุดเด่นเป็นหลักของธุรกิจแล้วก็คือการบอกต่อแต่ปัญหาของการบอกต่อนี่แหละครับคือปัญหาเพราะเวลาไปบอกแล้วเนี่ยบอกเกินจริง
ครับ
บอกเกินจริงบอกแล้วทำให้เกิดความเข้าใจผิดเสียหายเพราะว่าหลงผิดคิดว่าน่าจะได้อย่างนี้ถ้าพูดภาษาทางกฎหมายอาญาเขาบอกว่าขั้นถึงขั้นหลอกลวงอ่ะ
เออ
คือไปบอกเขาอย่างนี้แต่จริงๆไม่ใช่อย่างนี้หรอกก็เหมือนไปหลอกเขาแหละแล้วพอเขาเอาเงินมาลงก็ถือว่าตรงวัตถุประสงค์คือได้เงิน
ครับ
แต่พอได้เงินมาก็แต่ผู้เสียหายมันมี
อืม
คือความเดือดร้อนมันเกิดจากการที่คนหลงผิดเพราะการบอกต่อบอกเกินจริง และสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นปัญหาหลอกหลอนที่ทำให้ขายตรงเนี่ยเป็นที่ไม่น่าเชื่อถือ
ครับ
มันก็เกิดปัญหามาหลายยุคหลายสมัย วันนี้นะครับสิ่งที่สมาคมเราร่วมกันก็คือเรามีสิ่งที่เหมือนกันก็คือว่าเป็นอุดมการณ์ก็คืออยากจะทำให้ขายตรงเนี่ยเป็นภาพลักษณ์ที่ดี เอาละถ้าเราบอกว่าเอ้ารวมกันใครเข้ามามันก็บางคนก็ทำผิดนี่ ผมคิดอย่างนี้ครับว่าถ้าวันนี้ขายตรงใครก็แล้วแต่ที่จดทะเบียนในอุตสาหกรรมขายตรงผ่านสคบถือว่ามีเจตนาที่ตั้งใจอยากทำธุรกิจ
ครับ
แต่พอตั้งใจแล้วไม่พอครับต้องมารับรู้ด้วยว่าอะไรคือเรื่องถูกเรื่องผิด
อืม
แล้วเมื่อรู้แล้วอย่าไปทำ
ฮะ
ให้ถ้าใครนี่ไม่ไม่มีความรู้มาก่อนไม่เข้าใจมาก่อนเราก็แนะนำว่าเชิญเข้ามาเลย เราก็ไปชวนทุกคนว่าใครที่ไม่เข้าใจเรื่องขายตรงแล้วก็ทำแบบผิดวิธีเราก็แนะนำให้ทำให้ถูกซะ
ครับ
ปัญหามันก็จะหมดไป
จะได้เข้าใจตรงกันอ่า
เออก็เข้าใจตรงกันเอาเป็นว่าถ้าเข้าใจแล้วคุณยังทำเนี่ยแสดงว่าคุณเจตนาแล้ว
ฮะ ครับ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นพอเขามีความเข้าใจเขาก็จะค่อยเปลี่ยนเองครับเพราะฉะนั้นเจตนาเราก็คือเป็นวัตถุประสงค์หลักก็คือว่าอยากให้ผู้ประกอบการและผู้จำหน่ายอิสระที่เข้ามาร่วมเนี่ยมีความเข้าใจเรื่องคำว่ามาตรฐานที่ถูกต้องการมีจรรยาบรรณกฎหมายกำหนดอย่างไรความรับผิดชอบต่อผู้บริโภคและสังคมควรจะรับผิดชอบแบบไหนก็เป็นแนวทางที่เราต้องเอามากำหนดอยู่ใน
อืม
วิชาชีพขายตรงก็คือเรื่องของมาตรฐานที่เรามีการอบรมมาเนี่ย
ครับ
นี่ที่คุณกายถามว่าเอาแล้ว
มาตรฐานขายตรงอ่า
เรียนรู้อะไร
อ่า
ก็นี่คือวัตถุประสงค์
ครับ
แล้วก็ต้องบรรจุเนื้อหาที่มันเป็นสาระสำคัญที่ทำให้คนที่เข้ามาเนี่ย รับรู้เรื่องราวที่
ก็คือสมาชิกบริษัทต่างๆเขาจะได้อะไร
ถูกต้องอืมถูกต้องครับ ครับที่พอเขามารับรู้ว่าข้อมูลแท้ที่จริงในในการทำธุรกิจเนี่ยเขาเขาต้องทำอย่างไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายกำหนดอย่างนี้นะ แต่เป็นว่าต้องรู้ก่อนว่าที่มาของการตลาดก็มีพื้นฐานสองส่วน
อ่า
ส่วนของการตลาดส่วนหนึ่งการตลาดเขาทำกันยังไงการตลาดก็ต้องรู้ว่าที่มาการตลาดเป็นยังไงส่วนผสมทางการตลาดเป็นยังไง กลไกการตลาดเนี่ยเขามีอะไรบ้างแล้วธุรกิจขายตรงมีองค์ประกอบของสามส่วนนะสามฝ่ายนะฝ่ายของผู้จำหน่ายอิสระฝ่ายผู้บริโภคแล้วก็ฝ่ายของผู้ประกอบการ
ครับ อืม
ผู้ประกอบการต้องเอ่อต้องเข้าใจอะไรนักธุรกิจอิสระต้องต้องทำอะไรหน้าที่นะฮะหน้าที่หลักต้องทำอะไรแล้วก็ผู้บริโภคพึงมีสิทธิและสิทธิที่เขาพึงได้เราต้องไม่ละเมิดเขาเนี่ย
ครับ อืม
เราต้องระวังอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ให้เข้าใจถึงหน้าที่แล้วก็เข้าใจว่าการตลาดเนี่ยมีองค์ประกอบอย่างนี้นะส่วนผสมต้องมีเรื่องของ การตลาดนะครับที่ว่าเป็นเรื่องของสินค้าต้องมีเรื่องของราคาราคาอะไรแพงมันถูกควรจะกำหนดยังไงมีโปรโมชั่นมีเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่าย แล้วก็มีเรื่องของคนมีเรื่องของระบบมีเรื่องของสภาพบรรยากาศร้านค้าว่าต้องจัดร้านยังไงนี่คือรูปแบบนะที่เขาเรียกว่าเป็นองค์ประกอบเป็นส่วนผสมทางการตลาดเสร็จแล้วก็มาพูดถึงปัจจัยที่ทำให้ขายตรงสำเร็จต้องมีอะไรบ้างปัจจัยที่ทำให้คนล้มเหลวมีอะไรบ้างปัจจัยที่ทำให้
ครับ
ผู้ที่เข้ามาสู่ธุรกิจขายตรงในฐานะผู้จำหน่ายอิสระเนี่ยเขาต้องมีคุณสมบัติอย่างไร
อืม
เห็นไหมฮะ ต้องมีคุณคุณสมบัติอย่างนี้นะต้องมีลักษณะอย่างนี้นะเมื่อมีลักษณะที่ถูกต้องแล้วเนี่ยต้องมีวิธีการนำเสนอสื่อสารอย่างไรพูดแล้วจึงจะไม่ผิดพูดแล้วจะเป็นประโยชน์แล้วพูดแล้วต้องทำให้เขาเนี่ยการนำเสนอเนี่ยไม่เกินจริง
ครับ
นะฮะนี่คือกรอบกว้างๆนะครับ
อืม
แล้วถ้าเป็นกรอบอย่างนี้แล้วภาคบ่ายเราก็จัดมีการประชุมโดยเจ้าหน้าที่ทางภาครัฐนะฮะ
ครับ
ก็เป็นเจ้าหน้าที่ทางสคบซึ่งมี ท่านสุวิทย์นะฮะ ซึ่งเป็นผอ.
ผอฝ่ายขายตรง
ฝ่ายการตลาดและขายตรงนะฮะ
อ่า
แล้วก็มีท่านรองเลขาธิการสคบนพดลนะฮะเมฆเมฆานะครับ
นพดลอ่า ครับ ฮะ
ซึ่งท่านก็มาให้ข้อมูลที่เป็นสาระสำคัญว่ากฎหมายปัจจุบันเป็นอย่างนี้แล้วซึ่งแนวโน้มเนี่ยซึ่งปัจจุบันอยู่ใน ขั้นตอนนะฮะ
ร่างกฎหมายใหม่
ร่างกฎหมาย
อืม
แล้วร่างกฎหมายเนี่ยทางสมาคมก็เป็นคณะทำงานด้วย
ครับ
ครับในการทำให้กฎหมายฉบับใหม่ที่มีผลมีอิทธิพลต่อผู้จำหน่ายอิสระและก็ผู้ประกอบการเนี่ยนะครับต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันไม่ว่าจะเรื่องของอาเซียนเรื่องของโลกเรื่องของสิ่งที่เป็นมาตรฐานใหม่ๆเนี่ยเราจะทำอย่างไรถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีกฎหมายสภาพสังคมหรือแม้แต่เศรษฐกิจจะทำอย่างไร
อ่า อืม อืม ครับ ไอ้กฎหมายใหม่เนี่ยผมเห็นอยู่อยู่อยู่มาตราหนึ่งเขาบอกว่าผู้นำต่อวันนี้นะหมายถึงสมาชิกนี่แหละ
ครับ ครับ ครับ
จะต้องมีบทบาทในการรับผิดชอบร่วม
ครับ
เมื่อก่อนจะไม่ค่อยร่วม
ครับ
ก็คือมีปัญหาอะไรปุ๊บโยนให้บริษัท
ครับ
แต่ต่อไปนี้ต้องมีความรับผิดชอบร่วมหมายความว่าไงตรงนี้
ครับ ครับ คืออย่างนี้ฮะก็มีพูดถึงมาตรา
ครับ
เขาก็แยกชัดเจนว่าการกระทำความผิดใดๆของผู้อิสระนั้นเนี่ย
เออ ครับ
ก็เป็นความรับผิดชอบของท่านนั้นก็เป็นการกระทำความผิด แต่การกระทำความผิดไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือบริการหรือการกระทำความผิดของผู้จำหน่ายอิสระนะครับ
อืม
ที่เกิดการกระทำความผิดจากผิดจากหน้าที่ก็ใช่ก็จากหน้าที่
เออ
ที่ควรรับผิดชอบเนี่ยแล้วก็ทำความผิดเนี่ยเป็นความรับผิดชอบร่วมระหว่างผู้จำหน่ายอิสระและผู้ประกอบการซึ่งตรงนี้ในขั้นตอนกฎหมายกำลังพิจารณากันอยู่ว่า
ครับ อ่า อ่า
ถ้าเป็นเรื่องของสินค้าและบริการเป็นควรเป็นความรับผิดชอบของผู้ประกอบการนะโอเคถูกต้องแต่ถ้าเป็นส่วนของผู้อิสระแล้วเนี่ยถ้าเป็นการกระทำความผิดที่ละเว้นจากการปฏิบัติหน้าที่หรือหน้าที่ที่ควรจะทำแต่ไม่ได้ทำอันนี้เป็นความรับผิดชอบร่วมแต่ว่าเราเองก็ยังเสนอว่าแต่ถ้าเป็นการกระทำความผิดที่ขัดต่อกฎหมายอาญาหรือกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยนะฮะ
ครับ เออ อืม อืม
อันนี้เนี่ยยกเว้นน่าจะเป็นความผิดของผู้จำหน่ายอิสระเพราะบางเงินสมมุติว่าเกิดไปรับเงินเข้ามาแล้ว
ไม่ส่งบริษัท
แล้วไม่ส่งบริษัทเป็นการกระทำความผิดไม่ใช่เป็นหน้าที่นะเขาบอกหน้าที่นำส่ง
เออ อ่า ครับ อืม
ปรากฏว่าไม่ได้นำส่ง
ฮะ
แล้วบอกว่าเป็นหน้าที่อ้าวเสร็จเลยอย่างนี้
ครับ อืม
ผู้ผู้ประกอบการเลยรับด้วย
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นกฎหมายอ่าเป็นความผิดทางอาญาเพราะว่าเป็นการฉ้อโกง
ของของพวกแม่ทีมผู้นำที่ไปทำทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
อ่า อ่าถูกต้อง ก็เป็นความผิดเฉพาะตนความผิดของผู้จำหน่ายอิสระ
เออ นี่คือเรายกตัวอย่าง
ครับ
ย่อๆที่คนที่เข้าไปร่วมอบรมในสมาคมวันนั้นน่ะ
ครับ ครับ
จะได้รับข้อมูลพวกนี้
ครับ
คือเรียกรู้ก่อนเพื่อน
ถูกต้องครับแล้วสำคัญนะฮะนี่คือในบทบาทของผู้อิสระและผู้ประกอบการเองเนี่ยบางครั้งนี่เองก็อาจจะพูดเกินจริง
ครับ อืม ครับ เออ
พูดโดยคือต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยบางครั้งไม่อยากจะว่านะคุณกายเขาเรียกว่าผู้ประกอบการเป็นซะเอง
ครับอืม
<laughs> นะ
พูดโอเวอร์เกินไป
นะคือบางทีมีสิบก็บอกร้อยนะ
เออ ครับอ่า
คือเขาบอกว่าถ้าไม่พูดอย่างนี้เดี๋ยวผู้จำหน่ายอิสระหรือผู้ก่อผู้จะผู้ที่เป็นผู้บริโภคเกิดความไม่เชื่อถือ
ครับ
ก็พูดสร้างความเชื่อถือแต่หารู้ไหมว่า สิ่งที่เราไปนำเสนอที่มันเป็นการสร้างความเชื่อแบบผิดๆหรือว่าพูด over เนี่ย
เออ
over claim ก็ดีหรือพูดเกินจริงการจริงทางภาษาอังกฤษเขาบอกว่า exaggerate นะ
ครับ
exaggerate on product หรือ on marketing plan นะคือพูดเกินกว่าที่ควรจะเป็นเนี่ย
อ่า ครับ
อันนี้ก็เป็นอันตรายนะเพราะว่าบางทีไปบอกเกินกว่าที่ควรจะเป็นเนี่ยว่ามันดีแค่นี้ก็ไปบอกซะดีแค่นี้
อ่า
ฉันทำแค่นี้ก็บอกแค่นี้คือวันนี้ต้องขายสิ่งที่มันเป็นคุณค่าไม่ใช่ว่าเอาสิ่งที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตลาดเนี่ยไปขาย
ครับ
แล้วบางทีว่าฉันเป็นนู่นเป็นนี่ผมก็ญาติถามนะ
เออ
ถ้าเกิดวันนี้อดีตรัฐมนตรีไปทำธุรกิจขายตรงแล้วบอกผมเป็นอดีตรัฐมนตรีนะ
ครับ
ถามว่าคำว่าอดีตรัฐมนตรีเป็นสิ่งที่สามารถทำให้
โน้มน้าว
บริษัทหรือสมาชิกเนี่ยสำเร็จได้จริงไหม
มันก็ไม่สำเร็จจริง
ก็ไม่ได้มีไม่อาจจะไม่ได้เกี่ยวอ่ะ
เออไม่ไม่มีอะไรการันตี
อ่าถูกไหมฮะ
เออ
มันก็ไม่ได้บอกว่ามันจะสำเร็จได้จริงถูกไหมเพราะฉะนั้นไอ้อย่างเงี้ยไม่ต้องไปพูด
ครับ อืม
ไม่รู้จะมีประโยชน์อะไร
ครับ
ถูกไหมเพราะพูดไปมันก็กลายเป็นว่าเราพูดเอาสิ่งที่มันเป็นสาระสำคัญของการตลาดไปนำเสนอเราก็พยายามบอกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ได้เป็นสาระไม่ได้เป็นปัจจัยไม่ได้เป็นเนื้อแท้เนื้อแท้เขาบอกว่าภาษาสกิดหน่อยนะเขาบอกว่าเป็นเรื่องของ
ฮะ
intrinsic value
อ่า
คือเนื้อแท้เนื้อคุณค่าที่แท้จริงที่ของธุรกิจนั้นๆเนี่ย
ครับ
ควรนำเสนอต่อสังคมต่อผู้บริโภคไม่ใช่ว่าเอาสิ่งที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย
อ่า
มาพูดกันเนี่ยแล้วถามว่าคุณไปขายอะไร
อืม
พอสุดท้ายเราได้เงินมาเนี่ยมันก็โอเคแล้วรวยแล้วเป็นยังไงแต่คนที่เขาเอาเงินมาเนี่ยอาจจะหลงประเด็นหลงผิด
อาจจะทุกข์
เขากว่าจะจ่ายเงินสัก
เขาเขาไม่สำเร็จตามเออ
พันสองพันเนี่ยชาวบ้านนี่เดือดร้อนนะ
เขาคาดหวัง
คาดหวังบางทีเขาคิดว่าเอ๊ะจะขายรวยรวยกันอย่างเดียว
เออ ไปอยู่ทีมนี้เขาน่าจะรวยตามเออ
อ่า ถามหน่อยนะครับ
ครับ
จริงๆก็ต้องวิงวอนนะฮะว่าถามว่าถ้าเรารวยเนี่ยแล้วคนอื่นจนเนี่ยมีความสุขมากกันนักหรือ
ครับ
อืมบางทีก็ต้องหันมามองนะในขายตรง
อืมอืม
ผมไม่อยากให้สิ่งเหล่านี้เกิดในสังคมครับเพราะว่าถ้ามันจะรวยมันต้องรวยด้วยเหตุปัจจัยที่ทำให้รวยได้จริงรวยต้องรวยแบบมีเหตุผลไม่ใช่ว่าเอ๊ะมันจะรวยกันยังไง
ครับ
เพราะเวลาขายตรงก็มักจะพูดคำนี้กันเลยว่าทำแล้วรวยรวยรวยแต่ไม่รู้รวยกันยังไง
อืม
คือบางครั้งคนพูดก็พูดว่ารวยแต่เข้ามาแล้วไม่รวยเนี่ยมีอะไรการันตีไหม
ครับ
ถูกไหมอย่างขออนุญาตนี้เราก็พูดตรงๆนะอย่างรายการของเราเนี่ยรายการบอกชี้ทางรวย
ฮะ ฮะ
เราชี้ทางให้ท่านไปรวยแต่ไม่ได้ว่าการันตีว่าท่านต้องรวยทุกคนนะ
ท่านต้องทำเองทำงานด้วยเออ
มันต้องอาศัยความมุ่งมั่นความขยันขันแข็งการเรียนรู้มีความอุตสาหะแล้วก็ต้องอดทนต่อสิ่งที่ความยากลำบากนั้นๆถึงจะประสบความสำเร็จ
ครับ เออ ครับ
สำคัญคือคุณขายอะไรวันนี้
ไม่ใช่สมัครไปแล้วไปไปรวยไม่มีเออ
ถ้า เออ ไปนั่งเฉยๆแล้วรวยไม่มีหรอกครับอย่างนั้นต้องไปซื้อหวยครับแล้วต้องถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
เออ ครับ
<laughs> นะ
อันนั้นอาจจะไม่ถูกด้วย
อ่านะครับก็รอไปจะถูกกี่กี่กี่วันไหนอะไรก็ว่ากันไปนะ
กี่ปีกี่ชาติเออ ครับ
เราคงไม่ได้ไปบังคับหรอกนะครับแต่ว่าก็ต้องดูว่าความเป็นไปได้ของสิ่งที่นำเสนอมันเป็นไปจริงอย่างตามนั้นหรือไม่
อืม ครับ
อันนี้สำคัญเลย
ครับเดี๋ยวช่วงหน้าท่านผู้ชมครับ
ครับ
เราจะมาดูว่าการสร้างจิตสำนึกที่ดี ของคนอาชีพเครือข่ายขายตรงหรือผู้นำหรือสมาชิกใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในระบบนี้ ควรจะมีจิตสำนึกแบบไหนถึงจะนำพาถึงจะเป็นต้นทุนทำให้เราก้าวไปสู่ความสำเร็จแบบยั่งยืนได้เดี๋ยวพักครู่เดียวครับ
พวกเราเข้มแข็งพวกเราแข็งแรงพวกเรามั่นคง
ถ้าผมไม่ตัดสินใจวันนั้น ผมคงไม่มีวันนี้ โดยธุรกิจขายตรงที่แตกต่าง ที่ส่งเสริมให้เราเป็นหุ้นส่วนธุรกิจอย่างแท้จริง โดยสินค้าที่มีมากหลากหลายเป็นอันดับหนึ่งของเรา ที่ช่วยแปลงทุกรายจ่ายผ่านเทคโนโลยีออนไลน์ จากสาขาทั่วประเทศ ให้กลับมาเป็นรายรับของพวกเรา นี่แหละครับ วันนี้ของพวกเรา โอกาสแห่งอาชีพที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคง
กลับเข้าสู่รายการชี้ทางรวยกับผมกายไพลินอีกครั้งครับ เมื่อสักครู่นะครับเราได้พูดคุยกับดรสมชายอัจฉรีละหานะครับประธานกรรมการบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดนะครับเดี๋ยวช่วงนี้มาดูว่าการสร้างจิตสำนึกที่ดี ระหว่างผู้ประกอบการ ผู้นำ หรือสมาชิก